วิธีวางแผนการเติมเงินเข้าแอปเป๋าตัง G-Wallet ในโครงการคนละครึ่ง มีคนเข้ามาถามผมครับว่าจะเติมเงินเนี่ย 3,000 รวดเดียวเลยดีไหมนะฮะเติมได้ไหมนะฮะมีเติมดีไหมแล้วก็เติมได้ไหมด้วย 3,000 บาทรวดเดียวเลยได้ไหมผมก็ตอบเลยว่าเติมได้ครับ แล้วดีไหมเนี่ยนะฮะมีได้ไหมแล้วก็มีดีไหมด้วยนะฮะ แล้วดีไหมเนี่ยก็คือผมก็บอกว่าก็ดีครับเพราะว่าคุณจะไม่ต้องมานั่งเติมซ้ำแล้วซ้ำเล่าไม่ต้องเติมหลายๆรอบครับเติมทีเดียวก็คือใช้ยาวตลอดโครงการตั้งแต่ต้นโครงการจนถึงสิ้นปี31ธันวาเลยครับแต่วันนี้ครับคุณก็จะมีคำถามว่า ควรเติมเงินครั้งละเท่าไหร่ดีนะฮะก็ครั้งละเท่าไหร่ดีควรเติมเงินครั้งละเท่าไหร่ดีวันนี้ครับผมเลยจึงคิดค้นนะฮะมีสูตร8สูตรการเติมเงินให้คุณ สามารถเติมเงินเนี่ยคุณเอา8สูตรเนี่ยไปใช้นะฮะไม่ว่าคุณจะ วางแผนอย่างไรนะฮะคุณดู8สูตรนี้คุณจะเติมเงินได้อย่างแน่นอนอันดับแรกครับก่อนที่จะไป8สูตรการเติมเงินที่ผมจะบอกในวันนี้นะฮะก็คือ คุณจะต้องมีพื้นฐานความเข้าใจเกี่ยวกับโครงการคนละครึ่งก่อนซึ่งผมมีบอกครับเป็นวิธีใช้สิทธิ์โครงการคนละครึ่งครับในคลิปนั้นเนี่ยจะบอกละเอียดเลยนะฮะผมอยากให้คุณเข้าใจตรงนั้นก่อนถ้าคุณยังไม่เข้าใจโครงการคนละครึ่งตรงนั้นเนี่ยเดี๋ยวเราจะมาคุยเรื่องนี้กันแล้วเดี๋ยวมันลึกเกินไปคุณอาจจะยังไม่ค่อยเข้าใจไม่เป็นไรครับคุณไปดูคลิปนั้นก่อนดูคลิปที่ผมสอนตัวอย่างการใช้นะโครงการคนละครึ่งดูตัวไอด้านบนดูใต้คอมเมนต์ด้านล่างได้รวมถึงครับคุณไปดูวิธีการที่ผมสแกนนะครับสอนสแกนเลยคือสแกนใช้สิทธิ์เลยนะครับผมโครงการคนละครึ่งก็สามารถดูตัวไอด้านบนดูใต้คอมเมนต์ด้านล่างได้และก็อีกอย่างหนึ่งครับอันนี้สำคัญมากๆเลยเป็นก็คือบางท่านเนี่ยอาจจะยังไม่เข้าใจว่า G-Wallet คืออะไรก็มีคลิปสอนไว้ G-Wallet คืออะไรดูตัวไอด้านบนดูใต้คอมเมนต์ด้านล่างและอีกคลิปหนึ่งครับเป็นคลิปที่ ต้องรู้เหมือนกันเพราะว่าเป็นคลิปที่สอนการเติมเงินนะฮะ เติมเงินนะฮะว่าจะเติมเงินอย่างไรนะเป็นวิธีเติมเงินเข้า G-Wallet นะฮะเข้าแอปเป๋าตัง G-Wallet นั่นเองดูตัวไอด้านบนดูใต้คอมเมนต์ด้านล่างและมีอีกคลิปหนึ่งก็คือสำหรับคนที่ ดูวิธีการเติมเงินแล้วและยังไม่ได้ดูอีกวิธีหนึ่งครับก็มีเป็นวิธีที่ ไม่มีบัญชีธนาคารเติมเงินอย่างไรนะฮะก็ดูคลิปนั้นได้นะครับก็สามารถดูคลิป ที่สอนว่าไม่มีบัญชีธนาคารเติมเงินเข้า G-Wallet เป๋าตังอย่างไรนะเป๋าตัง G-Wallet อย่างไรนะฮะดูตัวไอ้ด้านบนดูใต้คอมเมนต์ด้านล่างครับอ่ะโอเค มาลุยกันต่อครับ ผมพูดเร็วที่สุดแล้วนะครับเนี่ยก็คือมาเรามาแปะสูตรการเติมเงินก่อนอันดับแรกครับ ในโครงการนี้ตรงตามคำถามที่นี่เลยนะครับ เติมเงิน 3,000 บาทรวดเดียวเลยได้ไหมดีไหมนะครับก็บอกเลยว่าดีครับเพราะว่าถ้าคุณเติมทีเดียวเนี่ยยังไงคุณก็ต้องใช้สิทธิ์มีเงินคุณครึ่งนึงอยู่แล้ว ก็คือรัฐให้สิทธิ์คุณ 3,000 ใช่ไหม เขาให้สิทธิ์คุณ 3,000 บาท คุณจะใช้สิทธิ์ทั้งหมดเลย คุณก็ต้องใช้เงินคุณ 3,000 บาท เพราะว่ารัฐช่วยจ่ายครึ่งหนึ่งทุกอย่าง สมมุติว่าคุณซื้อ 1,500 สมมติคุณซื้อ 3,000 รัฐก็ช่วยจ่าย 1,500 ถ้าคุณจะใช้ของรัฐ 3,000 คุณก็ต้องใช้ 3,000 นะฮะ คุณก็ต้องใช้ 6,000 รัฐก็ช่วยจ่าย 3,000 นั่นเองนะฮะ อันนี้เข้าใจนะครับผม อันนี้เติมเงินรวดเดียวเลยก็ได้นะครับ แล้วก็เติมได้ และดีไหมก็คือดีเหมือนกัน แต่ผมมี 8 สูตรการเติมเงินให้คุณอีกนะฮะสำหรับในส่วนนี้ โอเค อันนี้ก็คือตามส่วนที่ผมบอกครับ เติมทั้งหมดเนี่ย 3,000 บาท ผมจะเขียนเพิ่มไปอีกนะ จะได้เข้าใจ ใช้เงินได้ 6,000 บาท ตรงนี้เนี่ยก็คือ เราเติมทั้งหมดเนี่ย 3,000 บาทก็จริงครับ แป๊บนึงนะฮะ เดี๋ยวตรงนี้เดี๋ยวจะงงกันไป เอาตรงนี้ก่อน เติมทั้งหมดเนี่ย 3,000 บาท ใช้เงินได้ 6,000 ก็คือเราเติมเงิน 3,000 นะฮะ เราก็จะใช้เงิน 6,000 บาท เพราะว่ารัฐช่วยจ่ายครึ่งหนึ่งไง ก็คือเท่ากับเราได้ใช้เงิน 6,000 บาทแหละ แต่มีเงินเราด้วย 3,000 บาทนะฮะ ก็คือ โครงการคนละครึ่งครับ ก็คือเราครึ่งหนึ่งรัฐครึ่งหนึ่ง เขาให้สิทธิ์สูงสุด 3,000 บาท ก็คือเราจะสามารถใช้ได้เงินได้ 6,000 บาทนั่นเอง ก็คือเติมทั้งหมดเนี่ย ทั้งหมดแล้วเนี่ยในโครงการเนี่ย คุณจะต้องถ้าคุณจะใช้เต็มแม็กของโครงการเลยนะครับ คุณจะต้องเติมเงินทั้งหมด 3,000 บาท ซึ่งจะเติมเมื่อไหร่ก็ได้ครับ ในระยะเวลาโครงการนะฮะ ระยะเวลาโครงการก็คือ 23 ตุลา 63 ถึง 31 ธันวา 63 นะ วันที่ 23 ตุลา 63 ถึง 31 ธันวา 63 ผมคำนวณให้แล้วครับ คำนวณให้แล้วเนี่ย คุณจะมีเวลาประมาณนี้ครับ 2 เดือนกับอีก 8 วันนะฮะ ก็คือเดือนพฤศจิกาเต็มเดือน เดือนธันวาเต็มเดือน แล้วก็ ตุลาเนี่ยก็ประมาณอาทิตย์สุดท้ายของเดือนนะฮะ ก็เฉลี่ยแล้วเนี่ยประมาณผมคำนวณแล้วประมาณ 2 เดือนกับ 8 วันนะฮะ เท่ากับครับผมก็คำนวณมาอีกครับเท่ากับมีเวลาทั้งหมดประมาณ8บวก30นะ8ได้คือท้ายเดือนของตุลานะบวก30ก็คือเดือนพฤศจิกานั่นเองเดือนพฤศจิกายนก็มี30วันนะแล้วก็ บวก31ก็คือเดือนธันวาเนี่ยก็มี31วันเพราะว่าเป็นธันวาคมนะฮะ รวมกันแล้วเนี่ยก็8บวก30บวก31รวมกันแล้วก็เป็น69วันที่คุณจะมีในการใช้สิทธิ์นะฮะโครงการคนละครึ่งคุณจะมี69วัน เดี๋ยวฟังไปตามไปเรื่อยๆนะฮะตีเป็นผมตีต่ำไปเลยนะครับเผื่อแบบว่าไปเริ่มบางท่านเนี่ยไปเริ่มต้นเดือนนะก็ตีเป็น60วันนะฮะ ดังนั้นเนี่ย60วัน 60วันเนี่ยค่าเฉลี่ยที่คุณจะเติมได้ก็คือสามารถเติมได้ประมาณ60รอบนะฮะก็คือ60ครั้งทุกวันนะเติมทุกวันเลยวันละครั้งวันละครั้ง60ครั้งครับอันนี้คือคุณสามารถทำได้หรือคุณจะเอาเต็มแม็กก็ได้ถ้าคุณแบบทำก่อนคุณจะเต็มแม็กอย่างเนี่ย2เดือน8วันคุณจะเติม69ครั้งก็ได้นะฮะอันนี้คุณก็ทำได้เช่นเดียวกันแต่ทีนี้ครับผมมีสูตรนะฮะในกรณีที่บางท่านเนี่ยอาจจะหมุนเงินนะบางท่านก็หมุนเงินไม่เหมือนกันนะหมุนมากหมุนน้อยแต่ละท่านก็ไม่เหมือนกันดังนั้นเนี่ย ตรงส่วนนี้ครับก็ผมมีสูตรคิดค้นขึ้นมาให้สำหรับทุกคนเลยที่ไม่ว่าท่านจะหมุนเงินช้าหมุนเงินเร็ว นะฮะอย่างไรก็สามารถใช้สูตรตามนี้ได้เอาเรามาเริ่มกันเลยดีกว่าครับ นี่ครับ สูตรแรกเลยครับ แบบหนึ่งนะฮะเดี๋ยวก่อนเอาให้เห็นตรงนี้ก่อนเดี๋ยวจะงงสูตรที่1ก็คือเติม 3,000 บาทรวดเดียวเลย คุณเติม 3,000 บาทรวดเดียวตั้งแต่พยายามนะฮะเป็นไปได้ก็คือให้คุณเติมเนี่ย ถ้าเป็นไปได้เลยนะเอาจะให้แบบเร็วรวดเดียวก็คือเติมภายในเดือนนี้เลยครับก็คือเดือนที่ผมกำลังทำคลิปนี้นะถ้าเกิดคุณมาฟังหลังจากนี้ก็คือไม่เป็นไรครับก็เดี๋ยวใช้สูตรอื่นเดือนก็คือเดือนนี้ก็คือเดือนตุลาคมนะฮะให้คุณเติมภายในเดือนนี้อาจจะเติมวันที่31ตุลาวันที่30ตุลาหรือ29ตุลาภายในเดือนนี้จะดีที่สุดเพราะว่าคุณเติม 3,000 บาทนะครับแล้วคุณก็ใช้สิทธิ์รวดเดียวเลยนะฮะโอเค ก็ประมาณนี้จะดีที่สุดนะอันนี้คือสูตรที่1เติม 3,000 บาทรวดเดียวครับต่อมาสูตรที่2ครับก็คือเติม 1,000 บาท3รอบคุณก็กะระยะครับใน60วันเนี่ยอย่างเช่น20วันคุณเติม 1,000 ก็ได้20วันเติม 1,000 20วันเติม 1,000 20วันเติม 1,000 3รอบ ก็อันนี้คุณก็ใช้สูตร2ก็ได้ครับจะเติม 1,000 บาท3รอบก็ได้เช่นเดียวกันเห็นไหมครับอันนี้ก็ง่ายๆนะครับไม่มีอะไรซับซ้อนครับต่อมาครับสูตร3สูตร3ก็คือเติม500บาท6รอบ500บาท6รอบเรามีรอบทั้งหมดก็คือ60รอบนะก็เฉลี่ยแล้วประมาณนะ15 15 5นะก็ประมาณ คุณกะเอาครับเนี่ยใน60รอบครับก็กะเอาว่าจะต้องใช้ ประมาณกี่วันเติมทีนะครับผมก็6เติมในช่วงเวลาเนี้ยเติมยังไงก็ได้ให้ได้6รอบนะครับและคุณจะใช้เนี่ยเติม500บาทให้ได้6รอบนะครับ ก็ลองดูนะฮะในสูตรที่3ดังนั้นสูตร3ก็คือคุณเติมเงิน500บาทใน6รอบนะครับใช้เวลาเติมเนี่ย6ครั้งนะสามารถเติมได้6รอบ ดังนั้นคุณต้องรีบเติมนะฮะส่วนรอบสุดท้ายเนี่ยคุณต้องดูให้ดีๆว่าให้มันทันในช่วงเวลาในการใช้งานนะ โอเค อันนี้คือสูตร3นะเติม500บาท6รอบต่อมาสูตร4ครับสูตร4ก็คือเติม300บาท10รอบนะ300บาท10รอบในเวลานี้นะครับในช่วงเวลานี้เลย2เดือน เดือนพฤศจิกาถึงธันวานะคุณทำไงก็ได้ให้เติมนะฮะสูตร4เติม300บาท10รอบให้ได้นะฮะนี่นะครับเติม300บาท10รอบนะสูตร4ต่อไปสูตร5ครับสูตร5ก็คือคุณเติม200บาท15รอบนะเติม200บาท15รอบทำยังไงก็ได้ครับภายใน60วันเติมไงก็ได้ให้15รอบนะฮะ200บาท15รอบนะต่อไปสูตร6สูตร6ครับก็คือ เติม100บาท30รอบนะเติม100บาท30รอบคุณลองคำนวณดูครับว่าจะ เติม100บาทยังไงนะฮะภายในอันนี้คือคุณต้อง30รอบเนี่ยก็ต้องเติมภายในเดือนคือเติมทุกวันเลยครับ30รอบนี่ก็คือ สมมุติเดือนเติมเกือบทุกวันอ่ะนะฮะ2วันทีนึงอะไรเงี้ยครับก็คำนวณให้ดีจริงๆแล้วคุณสามารถประยุกต์สูตรของผมได้หมดเลยนะฮะวันไหนเติมเยอะก็จะล่นไปอะไรเงี้ยครับอันนี้เอาแบบสูตรแบบคำนวณง่ายๆก่อนนะฮะเอาไปสูตร7นะฮะสูตร7ก็คือเติม60บาทนะฮะ เติม60บาทอันนี้ก็คือเติม60บาทได้50รอบนะฮะคุณเติม60บาทก็ได้50รอบก็กะระยะเวลานะครับเติมแทบเกือบทุกวันเลยอันนี้เกือบทุกวันเลยหยุดได้แค่10วันนะฮะเพราะว่ามีเวลา60วัน อันนี้คือสูตร7นะฮะเติม60บาท50รอบต่อไปก็สูตร8สูตร8นี่ก็คือจัดหนักจัดเต็มเลยครับก็คือ เติม50บาท60รอบคือเติม50บาท แต่เติมรัวๆๆไปเรื่อยๆ60รอบนะฮะ ก็คือจัดหนักจัดเต็มนะครับผม ก็คือเติม50บาทจัดอันนี้คือ60รอบนี่ก็คือเติมทุกวันนะฮะ เติมทุกวันแต่ถ้าเกิดคุณเริ่มเร็วนะฮะมีเวลาอย่าง60อย่าง69วันหรือ60กว่าวันนี้คุณก็เติมไม่ถึง60ไม่ต้องเติมทุกวันแต่ถ้าคุณ50บาทก็เติม ทุกวันนั่นเองก็ ทำงานอะไรปุ๊บก็เติมเติมเข้าไปเติมเข้าไปแล้วก็ใช้จ่ายในชีวิตประจำวันทุกวันทุกวันไปครับ ก็เป็นทางเลือกที่ดีนะครับเติม50บาท60รอบนะฮะ โอเคนะครับแล้วก็นี่ครับสุดท้ายนี้ก็คือตรงนี้ที่สำคัญมากคือคำนวณใช้สิทธิ์ให้ทันด้วยนะครับคุณต้องคำนวณ การใช้สิทธิ์ให้ทันด้วยเพราะว่าได้ใช้ได้สูงสุดเนี่ย150บาทต่อวันนะฮะ ก็คุณก็คำนวณให้ทันในช่วงเวลาที่ใช้สิทธิ์ให้ได้ด้วยไม่ใช่แบบเติมไปแล้วเพลินนี้นะครับไม่เป็นไรครับถ้าเกิดคุณยังไม่รู้จะคำนวณยังไงครับเป็นแบบของคุณนะฮะก็เอาเวลาของคุณแล้วก็การคำนวณ รายละเอียดต่างๆเนี่ยงบประมาณของคุณเนี่ย พิมพ์บอกผมใต้คอมเมนต์ด้านล่าง อ๋อผมว่าถ้าเกิดบอกใต้คอมเมนต์ด้านล่างก็ได้ครับถ้าอันก็ได้แต่เอาที่ดีแอดไลน์ดีกว่าคุณแอดไลน์ผมใต้คำอธิบายคลิปนี้ครับจะมีไลน์แอดไลน์ผมแล้วส่ง งบประมาณหรือว่าเวลาของคุณที่เหลือเนี่ยว่าคุณจะบริหารการเติมเงินอย่างไรมาให้ผมได้เดี๋ยวผมจะช่วยคำนวณให้แล้วกันว่าควรจะเติมเงินอย่างไรนะฮะแล้วก็ก่อนจะไปครับก็คือสูตรใน8สูตรนี้เนี่ยครับ ที่ผมทำให้ดูเนี่ย คุณสามารถประยุกต์ได้หมดเลยนะครับเราจะมาทวนอีกทีนะครับอันที่1ก็คือเติม 3,000 บาท1ครั้งรวดเดียวแล้วก็อันที่2คือเติม 1,000 บาท3รอบที่3ก็คือเติม500 บาท6รอบอันที่4คือเติม300 บาท10รอบอันที่5ก็คือเติม200 บาท15รอบอันที่6ก็คือเติม100 บาท30รอบอันที่7ก็คือเติม60 บาท50รอบอันที่8ก็คือเติม50 บาท60รอบ คุณก็ลองเลือกสูตรถ้าเอาไปง่ายๆคุณก็เลือกตามสูตรนี้ครับจะเอาสูตร1 2 3 4 5 6 7 8ก็ได้ครับหรือว่าถ้าเกิดคุณจะประยุกต์สูตรก็ได้เอาสูตร8มารวมกับสูตร7สูตร8รวมกับสูตร5เนี่ยเอาสูตร8รวมกับสูตร1อะไรเงี้ย คุณจะไอ้สูตร1ไม่ต้องครับรวมไม่ได้เพราะว่า 3,000 รวดเดียวก็จบแล้วจะเอาสูตร2นะฮะมารวมกับสูตร3ก็ได้นะฮะ คือประยุกต์ ได้ตามใจชอบที่คุณต้องการเลยครับสูตร2มารวมกับสูตร4สูตร5นะฮะสูตร5มารวมกับสูตร3นะฮะ เอาสูตร5มารวมกับสูตร8ก็ได้อะไรอย่างเงี้ยครับ ก็คือจะเอาเนี่ยจะเติม200บาทแล้วก็เติม60บาทสลับกันก็ได้ครับคุณแล้วแต่สะดวกของคุณเลยครับยังไงก็ส่ง ของคุณมาให้ผมช่วยคำนวณให้ได้ครับส่งแอดไลน์ผมนะฮะแล้วส่งมาให้ผมช่วยคำนวณได้ ก็ถ้าสรุปให้เข้าใจง่ายๆเลยก็คือคุณจะทำอย่างไรก็ได้ครับให้ภายใน60วันน่ะคุณเติมให้ได้ 3,000 บาททำอย่างไรก็ได้จะเติมเท่าไหร่ก็ได้คำนวณเองก็ได้นะครับทำอย่างไรก็ได้ครับไม่ต้องทำตามสูตรของผมก็ได้หรือคุณมีสูตรของคุณเองคิดคำนวณเองก็ได้จะทำอย่างไรก็ได้ครับทำยังไงก็ได้ให้คุณเติมใน60วันหรือในตลอดโครงการเนี่ยทั้งหมดเนี่ยเติมยังไงก็ได้ให้ครบ 3,000 บาทถ้าคุณจะใช้สิทธิ์ให้สูงสุดให้ครบนะฮะโอเคตรงนี้ก็ ง่ายๆครับคุณก็ตั้ง 3,000 เลยแล้วก็จะทำยังไงก็ได้จะเติมอย่างไรก็ได้ให้ ครบ 3,000 บาทในเวลา ตลอดโครงการครับก็คือประมาณ60วันหรือที่ผมคำนวณบอกคุณนะฮะประมาณ60วัน69วันนะฮะตามนั้นครับ ในคลิปนี้ก็สอนคุณละเอียดเพียงเท่านี้ครับโอ้โหนี่ละเอียดมากนะครับพยายามจะทำให้เร็วที่สุดเท่าที่จะอธิบายได้แล้วนะฮะ ก็ถ้าเกิดคุณไม่เข้าใจตรงไหนก็พิมพ์บอกผมใต้คอมเมนต์ด้านล่างนี้ได้หรือว่าอย่างที่ผมบอกแอดไลน์ แล้วเข้ามาถามผมได้นะฮะสำหรับในคลิปนี้แล้วในวันนี้ก็ลาเพียงเท่านี้ครับแล้วเราเจอกันใหม่ในคลิปถัดไปสำหรับวันนี้ไปแล้วครับเจอกันครับ